มีใครมากกว่าห้ารอบไหม โอ้โห มีใครถึงสิบไหม โห นี่คือเรื่องธรรมดาปรบมือให้ตัวเองหน่อยสุดยอดมากครับ แล้วต้องช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้สนุกกันได้แบบทั้งครอบครัวจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้คุยกับทุกคนเลยนะครับ ทั้งนักแสดงผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ ขอเริ่มต้นด้วยคนที่หน้าตาดีพอๆกับพระเอกของเรื่องก่อนละกัน ก็คือผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นปรบมือดังๆ ขอเสียงดังไม่แพ้พีพีบิวกิ้นเลยนะฮะ ไม่งั้นผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของเราจะไม่ขึ้นมาบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ พี่โต้งบรรจงปิสันธนกุลโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ และพี่หมูเราครับชัยนพบุญประกอบครับผม สวัสดีครับพี่โต้งครับพี่หมูสวัสดีครับ นี่เป็นไงสูสีไหมทุกคน ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมอะฮะ
เงียบเลย
<laughs> ครับผมจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้กระแสดีมากพี่โต้งพี่หมูครับอยากจะบอกอะไรก่อนไหมว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเมื่อกี้เห็นดูเกินสิบรอบนี่มีเยอะมากพี่โต้งพี่หมู
กราบครับ
พี่หมูพนมมือหน่อยฮะ
ครับครับพนมมือ
พี่หมูอยากจะบอกอะไรครับที่โห feedback มันแรงขนาดนี้พี่หมู
โอ้ก็ตื้นตันนะครับ
ครับ
เหนื่อยหายเหนื่อยครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ดีดีใจที่เหมือนยิ่งดูเรายิ่งได้เห็น detail แล้วเราติดตาม
ครับ ครับ
feedback
ครับ
จากหลายๆอย่างครับเหมือนว่าคนที่ดูเขาก็เหมือนเห็นตรงนั้นตรงนี้แล้วเขาก็พูดถึงขึ้นมาเราก็ดีใจ
พูดถึงเยอะ
ใช่ครับ
มีกระแสมาถึงพี่โต้งยังไงบ้างเรื่องนี้
อันเหมือนเหมือนหมูบอกแหล้วครับคือว่ามันมีคนที่แบบไปดูหลายรอบแล้วเห็นรายละเอียดหลายอันที่คุณหมูก็ซ่อนไว้
ครับ ครับ
คือมีราย ละเอียด
Easter egg ก็เจอครบ
ใช่อ่าอย่างนี้เป็น
ใช่ใช่ตัวลงตัวเลขบางคนไปซื้อหวยถูกใน
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มีคนซื้อหวยถูกแล้วแบบมีจองตั๋วเป็นชื่อคุณหมูด้วย
อ๋อเหรอฮะ
แบบจองตามผังเป็นชื่อหมูเพื่อตอบแทน
อ๋อเป็นอ๋อหมายถึงว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเป็นที่นั่งเป็นคำว่าหมูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อุ้ยเก๋อะ
ครับ
เพื่อตอบแทนคุณหมูบอกบอกหวยบอกหวย
ไม่
<laughs> อ่า
ไม่เคยคาดคิดว่าทำหนังชีวิตนี้จะ
มันจะมาถึงจุดนี้นะพี่หมูพี่โต้งเนี่ยถือว่าพิเศษมากเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่หมูเริ่มก่อนว่าตอนนี้เนี่ยทำไมทุกคนถึงไม่ควรพลาดซองแดงแต่งผีพี่หมูบอกหน่อยฮะ
ครับผม ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเป็นหนังตลกเป็นหนังแบบว่าได้เห็นพีพีและบิวกิ้นได้โชว์ฟอร์มเต็มที่ทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีหลายอีกหลายรสชาติหลายอารมณ์มีเรื่องครอบครัวมีเรื่องความซึ้งมีมีเนื้อหาสาระอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ครับผม
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของความเฮฮาซึ่งจริงๆตัว trailer ได้บอกอยู่แล้วแหละ
ครับ
เรื่องครอบครัวตรงนี้ครับมีคนเขาบอกว่าซึ้งเรื่องของพ่อแม่ลูกเยอะมากเรื่องของอาม่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องพูดถึงมุมเรื่องครอบครัวหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆตอนตอน feedback ตั้งแต่รอบสื่อแล้วครับก็คือว่าหลายคนออกมาพร้อมกับตาแดงก่ำมาเลย
ครับ
บางคนพูดว่าเฮ้ยนี่มันหนังตลกหรือว่าหลานม่าวะเนี่ย
ครับครับ หัวเราะทั้งน้ำตาอีกแล้ว
ใช่บางคนบอกว่าตอนท้ายเขาร้องไห้ประมาณหลานม่าเลยอะไรแบบนี้
ครับครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเออหนังมันมันดูได้ทั้งครอบครัวครับ
อืม
บางคนก็มีคนไปชวนคุณพ่อคุณแม่หรืออากงอาม่าที่บ้านคนคนสูงอายุที่บ้านมาดูด้วย
ครับ ฮะ ครับครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าหนังนี้เหมาะที่จะชวนผู้ใหญ่ที่บ้านมาดูเป็นครอบครัวด้วย
มันเป็นหนังครอบครัวจริงๆนะฮะ
ใช่
พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้ามาดูพร้อมกันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่
เพราะใช่ครับแล้วมีประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยซึ่งเป็นความประทับใจในช่วงท้ายของหนัง
ครับ ครับผม
ก็เหมาะเหมาะมากเลย
อืมอันนี้ต้องไปดูกันนะครับซึ่งเชื่อว่าตรงนี้หลายๆคนน่าจะดูกันครบไปหมดแล้วแหละตรงนี้นะฮะอยากให้พี่ต้องพูดถึงอีกนิดนึงจาก วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าซองแดงแต่งผีเนี่ยมีกิจกรรมหลายๆอย่างเยอะมากมีรอบพิเศษมีนู่นมีนี่แต่ยังมีอีกหนึ่งรอบสองรอบสี่ที่บอกว่าเป็นการร่วมทำบุญด้วยใช่ไหมฮะพี่โต้งครับ
อ๋อใช่ครับคือก่อนฉายจริงเราจะมีเรียกรอบพิเศษรอบนี้ว่ารอบซองผ้าป่า
สองพระป่า
ใช่ครับก็คือมีการฉายก่อนเพื่อเพื่อเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
ก็คือต้องขอบคุณทั้ง เครือภาพยนตร์ เอ เอฟ Major แล้วก็สถานีต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันจองจนเต็มทุกรอบเลย
ครับผม
แล้วก็ได้บริจาคเงิน ห้าแสน บาทให้รามาธิบดี
ยอดถึง ห้าแสน บาทนะครับอ่ะสุดยอดมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ
ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ
เขาบอกยอดนี่ไม่หักเลยเลยนะก็คือให้ทั้งหมดเลยสองรอบนี้เต็มๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนหนังไทยอุดหนุนซองแดงแต่งผีและยังได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับตรงนี้ดีมากนะครับเดี๋ยวให้พี่หมูแนะนำต่อดีกว่าว่าคือได้ยินว่านอกจากกระแสในไทยเนี่ยดีอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วกระแสของเมืองนอกก็ดีไม่แพ้กันเห็นบอกว่าขายนะครับหนังเรื่องนี้ไปหลายประเทศแล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เหมือนน่าจะไปเกือบสามสิบ
อู้
พื้นที่ทั่วโลกครับ
เร็วมากนะพี่หมูนะ
ใช่ครับใช่ครับ มี แน่นอนในในเอเชียนะครับ หลาย ๆ ที่นะครับ
ครับ
เช่นเนี่ยครับ
นี่เลยที่เห็นอยู่นี่
เยอะมาก
อ๋อนี่คือทำโปสเตอร์อะไรไปเรียบร้อยแล้วด้วย
หลายภาษามาก ครับ
ครับน่ารักจังเลยเนอะเวลาเราเห็นโปสเตอร์ต่างประเทศอ่ะ
ลาวกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์
ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็
เรียกว่ากระแสดีมาก
อีกหลายๆที่ครับ ออสเตรเลียครับ
พี่หมูรู้สึกไงบ้างที่โอ้โหเรื่องนี้มันไม่ได้แค่เป็นหนังครอบครัวเฉพาะคนไทยอ่ะแต่ว่าต่างชาติก็ get ในความรู้สึกแล้วก็อารมณ์แบบครอบครัวตรงนี้ด้วยพี่หมู
ครับ จริงๆ การยอมรับตัวตนหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวน่าจะเป็นเรื่องสากลเหมือนกันนะครับ
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นมันน่าจะทัชได้ทุกประเทศแหละไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่โต้งตัวแทนหนังเรื่องนี้ช่วยฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่ดูมาแล้วหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูพี่โต้งอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้างสำหรับซองแดงแต่งผีครับ
ครับก็เหมือนเราดีใจนะยิ่งฉายแล้วก็กระแสปากต่อปากไปที่ทำงาน อาจจะสะดุดไปนิดนึงเพราะมีเหตุการณ์เนาะ
แผ่นดินไหว
เมื่อตอนวีคสองแผ่นดินไหวแต่ก็คนก็เริ่มกลับมาแล้วก็ดูปากต่อปากเริ่มทำงาน
ครับ
ตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับผมก็เข้าวีคที่
ครับ
สาม แล้ว แล้วก็หวังว่าจะลากยาวไปสู่เทศกาลวันหยุดเยอะๆด้วย
ครับ
ก็ขอให้มาดูกันอีกนะครับ ใครดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับตอนนี้หนังไทยก็เข้ากันคึกคักเลยก็
ครับผม ใช่
หวังว่าจะอุดหนุนกันครับ
ครับ
ครับ พี่หมูครับ ฝากทิ้งท้ายอีกสักหน่อยฮะ
ครับ เชียร์หนังไทยกันนะครับ แล้วก็ดูด้วยกันหลายๆคนสนุก แล้วก็ได้ครบทุกอรรถรสนะครับดูในโรงภาพยนตร์ครับ
แน่นอน
เป็นประสบการณ์ที่มีได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ครับผม
นะครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
ดูหนังตลกดูในโรงแล้วสนุกที่สุดครับ
ที่สุดครับ
แน่นอนแล้วบรรยากาศมันดีด้วยยิ่งมากับเพื่อนยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่
ครับผม
นะครับ แล้วใกล้สงกรานต์แล้วก็พาครอบครัวมาดูกันได้ตั้งแต่วันนี้ยาวๆกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของเราครับพี่โต้งและก็พี่หมูครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่โต้งพี่หมูพักด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ได้ฟังกันต้องเร่งกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องช่วยกันทำคะแนนนะให้หนังเรื่องนี้ฉายต่อไปเรื่อยๆ เข้าสู่ช่วงสงกรานต์เราจะได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม เมื่อสักครู่นี้คุยกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาคุยกับทีมนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างนะฮะทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแหมตอนที่ผมยืนมายังไม่เห็นยกกล้องกันเลยนักแสดงของเราครับ ท่านแรกแม่ปุ๊กปิยมาศโมนยกุลครับผม เราไปทีละคนเลยเอาดังอีกเอาดังอีกให้แม่ปุ๊หน่อย แม่ปุ๊สวัสดีครับแม่ปุ๊สวัสดีครับ เห็นแม่ปุ๊แล้วแสบแม่ปุ๊พนมมือแล้วแสบตาเหลือเกินนะวันนี้ขนมาหมดตู้เลยแม่ปุ๊ ครับผมโทษโทษโทษให้แม่ปุ๊และท่านที่สองครับคุณบอลชอนธนวัฒน์เชี่ยวอารามครับผม ไปเลยบอลชอนบอลชอนฉายแสงขึ้นมาเลยมา มาเลยนะครับ และท่านต่อไปนะครับ คนนี้ก็สุดหล่อไม่แพ้กันน้องกระทิงขุนนรงค์ครับผม ครับผมมีการกักที่ไม่ยอมให้เดินนะครับอ่ะพี่กระทิงเชิญเลยนะครับ
เดินได้สิคะ
อ่ะแล้วท่านต่อมานะครับ บิวกินพุทธิพงศ์อาสมรัตนนนท์ และนักแสดงคนสุดท้ายของเราครับ พีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร คนที่ทำให้เรื่องนี้ปั่นป่วนไปหมดนะฮะกับซองแดงแต่งผีและนี่คือนักแสดงของเราที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ตัวแทนหนังนิดนึงพี่บิวกิ้นอยากจะทักทายอะไรแฟนๆหน่อยเพราะเมื่อกี้ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยโหตัวจริงนะสิบกว่ารอบนะที่มาดูกันตรงนี้พีพีอยากจะทักทายอะไรแฟนๆเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว welcome Billkin to Thailand ก่อน
อ่า สดสดร้อนร้อน
สดร้อนๆเลย
สดสดร้อนร้อนๆเลย
ครับผม
Hello Hello you <laughs> ทักทายแฟนๆหน่อยอ่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับพีพีสู่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยครับ
<laughs> เดี๋ยว ปกติมันไม่ได้มาตรงนี้หรอ
อ๋อครับ
โอเคก็ถือว่าวันนี้มากันครบๆนะครับโอเคทั้งแม่ปุ๊กบอลชอนแล้วก็พี่กระทิงด้วยนะอาจจะคุยกันหน่อยดีกว่าเอาเรื่องของกระแสก่อนกระแสที่มาถึงเราสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ จาก feedback ที่คนมาพูดถึงเขาชอบซีนไหนหรือว่าเขาชอบอะไรพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้บิวกิ้นก่อนฮะ
โอ้จริงๆแล้ว ผมว่า feedback ที่ที่กลับเข้ามาค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับหมายถึงว่าบางคนเขาก็จะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่ามันชอบในความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ชอบในในความเซอร์ไพรส์ในแต่ละช็อตที่มันเจอในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าบางคนเข้ามาแล้วเจอซีน
อ่า ครับ
comedy ที่มันไม่คาดคิดเยอะเจอเจอแบบเคยดูต้นฉบับมาแล้ว พอมาดูอ่าเวอร์ชันนี้ได้เจออะไรใหม่ๆที่ที่เหมือนกับว่าไม่ได้คาดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
โอ้ แล้วคุณก็เต็มที่มากๆด้วยคุณบิวกิ้น
ก็ เต็มที่ครับเต็มที่ หรือบางคนเขาก็รู้สึกว่าอ่ะ ในมุมของอ่า part ดราม่า part ครอบครัวอะไรเงี้ยไม่คิดว่ามาถึงแล้วจะเจอแล้วมันโดนขนาดนี้อะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันมี
ครับ อืม
feedback ที่ที่ดีมากๆในหลายในในในหลากหลายแง่มุมเลยครับ
ครับ อืมดีนะเพราะคนดูตัวอย่างหนังอ่ะจะรู้สึกว่าตลกแน่นอนแต่มุมอื่นต้องไปดูหนังเรื่องนี้ถึงจะรู้สึกเนาะ
ครับ
พีพีล่ะครับเป็นไงบ้าง feedback ที่มาถึงเรา
ก็ feedback นะครับผมมาถึงผมเนี่ยก็
เฮ้ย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 ทำไมอ่ะเสียงเสริมเป็นไรอ่ะ
หลากหลายหลากหลายมาก
ฮะ
มันเหรอมันนิดนึงเฮ้ย
อ่าใช่หลากหลายมาก
เฮ้ยก็เขาก็ต้องนิดนึงอ่ะมันมันมันไม่ได้คุยภาษาไทยนานด้วย
อ๋อใช่พูดพูด
ใช่
ใช่
เมื่อจะพูดจะนี่หน่อย
มันจะมันไม่ค่อยชัดแต่ว่าโอเคเข้าใจได้
ก็ก็หลากหลายครับผม แล้วก็เหมือนที่บิวกิ้นบอกเลย
ครับ
คนดูก็เซอร์ไพรส์ในหลาย ๆ ซีนมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่เหมือนทุก ๆ คนไปไป support ภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาก ๆ ครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ที่นี่เต็มแล้วด้วย
อ่า
ใช่
อืม
ครับ
นี่วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็รอดูอยู่ตบมือนะครับเก่งมากช่วยกันอุดหนุนไปเรื่อยๆเอาให้เต็มยาวๆจนถึงสงกรานต์ไปเลยตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าการต้อนรับที่อบอุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่แฟนหนังเท่านั้นนะครับแต่ว่าแฟนคลับเบอร์ต้นๆของพวกคุณก็คือครอบครัวนั่นเองคุณมีรอบพิเศษเป็นรอบประวัติศาสตร์นะครับที่ครอบครัวทั้งบิวกิ้นและก็พีพีเนี่ยไปดูด้วยกันซึ่งหลายๆคนเห็นภาพมาแล้วคือ คือเยอะมากเยอะจนแบบตกใจเล่าบรรยากาศความสนุกวันนั้นให้ฟังหน่อยพีพีบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็เป็นฝั่งบ้านบ้านน่าจะเป็นบ้านบิวกิ้นไปดูก่อนครับผมคือตอนแรกอาจจะไปพร้อมกัน
ครับ อืม
แต่ว่าเหมือนเหมือนสมาชิกเยอะกันมากๆอะไรเงี้ยก็เลย
ลงเดี๋ยวไม่พอ
ไม่พอก็เลยเป็นสองโรงครับ
แล้วเป็นไงสนุกไหมครอบครัว
สองวัน ก็สนุกครับครอบครัวก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนได้ได้ไปใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยนอกจากครอบครัวก็จะมีเพื่อนๆด้วยครับผมแล้วก็ทุกๆคนก็น่ารักมากๆให้การ
ครับ
support ดีมากๆ
ครับผมแล้วบิวกิ้นล่ะครับ
ก็อ๋อไม่ใช่ขอโทษทีครับ
<laughs> ไม่รู้จะใช้เสียงไหนแล้วเนาะทีเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เอาอีกเหรอ
ฮะ
เอาอีกเหรอ
พอเถอะ
<laughs> เป็นยังไงเพราะวันนั้นเห็นภาพบรรยากาศมันอบอุ่นมากๆอะมีแต่คนแบบครอบครัวเราอะ
ครับ จริง ๆ มันเหมือนเป็นเป็นเป็น
ครับ
culture ของที่บ้านเลยครับแบบคุณพ่อผมก็จะชอบเหมือนว่าอ่าเวลาหลานๆคนไหนลูกๆคนไหนทำอะไรเงี้ยเขาจะชอบชวนอ่าเพื่อนๆชวนญาติๆมาอะไรเงี้ยครับเนอะแม่ปูนะ
ครับ นะแม่ปุ๊เห็นไหมวันนั้นเยอะมากเลยแม่ปุ๊
เยอะค่ะอบอุ่นมากเลย
เออ
ครับ
ประทับใจกับความอบอุ่นของ
ครับ จริงครับ
ครับก็พอพอผมมีมีภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนชวนกันมาดูเวลาแบบคนอื่นเขามีอีเวนต์อะไรทุกๆคนก็จะขนกันไปผมก็จะไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ มันสนุกตรงนี้แหละ
สนุกดีครับผม
ครับ แล้วหนังเรื่องนี้มันว่าในเรื่องของคนดวงตกมาเจออาถรรพ์ซองแดงจนต้องมีพิธีแก้เคล็ดอะไรแบบนี้ในเรื่องความเชื่อแบบนี้เคยมีคนมาทักคุณอะไรแบบนี้ไหมแบบเฮ้ยอย่างนี้ระวังตัวนะต้องต้องไปแก้เคล็ดหน่อยเคยมีไหมเหตุการณ์ในชีวิตจริง
เฮ้ยดูโหงวเฮ้งแล้วมัน
<laughs> นะ
มีไหมมีไหม
มีเปล่า
ฮะ
มีหรือเปล่า
เออมีไหมมีไหม
มีครับมีครับ
เป็นเรื่องอะไรพอเล่าได้ไหม
ส่วนใหญ่ ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อ่าครับ คนจะมาทักปะ
เป็นอ่าเป็นเป็นอาม่าเป็นอากงหรือว่าเป็นเป็นพี่ๆผู้ใหญ่ที่ที่เหมือนกับว่าเอ๊ะจะมาคอยเหมือนเวลาเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยเอ้ยเราปีนี้เราอายุเท่าไหร่ราศีอะไรอย่างเงี้ยเขาเราเราก็จะเราก็จะอ่ะเราก็จะฟังแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าทำไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อืม ปีชง เออ ครับ อืมปีนี้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแก้ชงซะนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เออก็มีเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ
พีพีล่ะมีไหมแล้วเราเชื่อเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีบ้างนะครับที่แบบเหมือนคนมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มองอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ใครมาทัก
เฮ้ยไม่เอานะ
คิดถึงป่ะคะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่ากระทิงบอลชอนคุณแม่เราเราหลบมาอยู่ข้างๆก่อนไหม
ดีครับดี
เออเราเอาทีละเรื่องไหมเออโอเคอ่ะ
ก็มีทักบ้างเรื่องปีชงที่ที่บอกใช่ครับ
มีใช่ไหม
แล้วชงจริงไหม
ก็มีบ้างชงบ้างไม่ชงบ้าง
อ่าแล้วชงแล้วทำยังไงเราแก้ยังไงมี
ชงแล้วก็
แล้วแก้ผ้าเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ดิ
ชอบแต่งตัวโป๊
เขาไปแก้ชงก็พอไม่ต้องแก้ผ้านะครับ
อ๋อ ฮะ
ก็มีไปไปแก้ชงบ้าง
อ่า
อ่าพอเขาไม่อยู่แล้วไม่มีคนมากระเซ้าเย้าแหย่แล้วเรารู้สึกสบายใจไหมก่อนหน้านี้เดี๋ยว
โหดีใจมาก
หรอหรอ
เป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก
จริงป่ะมันรู้สึกไม่มีคนมากวนอย่างเงี้ย
โล่งๆแปลกๆอย่างเงี้ยใช่
หรอ จริงไหม
นี่เขาไม่โทรมาหรอกพี่
นี่โอเค
ชอบเขาชอบโทรมาแหย่ผมชอบโทรมา
นะ จริงป่ะสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว
หนู
โทรมากัด
หนูคุยเรื่องงาน
กัดจิกกัดผม
อ่า อ่า
พูดจาเบียดเสียดสีผม
ใช่ไหมถ้าไม่คิดถึงกันจะโทรมาทำไมใช่ไหมบอลชอนถ้าอ่ะคนไม่ได้รู้สึกเลยจะมาพูดถึงกันทำไม
ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
กระทิงมีไหมอ่ะคนไม่ชอบกันจะต้องโทรหากระทิงไหม
ไม่ครับถ้าคนไม่ชอบไม่ไม่น่า
เอ้ยทำไมเราคิดทำไมเราคิดทำไมอ่ะ
ผมพยายามนึกอยู่ครับเดี๋ยวผมพูดต่อไปเรื่อย
โอเคโอเค
ไม่ฟังพี่ไม่ฟัง
เออโอเคถือว่าก็ได้เจอกันเรื่องนี้ด้วยแหละนะแล้วก็งานวันนี้ได้มาเจอกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้ขอมาคุยกับคุณแม่ปุ๊บ้างดีกว่าวันนี้แม่ปุ๊สวยมากเลยครับ
ครับ
สวย
โอเคนะครับ
อ่า
ก็จริงก็จริงครับแม่ปูครับ
ถูกต้อง
แม่ปูฮะ ขอถามแม่ปูนิดนึงว่า คือหลายคนดูเรื่องนี้แล้วเนี่ย หลายคนคิดถึงอาม่าของตัวเองมากนะครับผม แม่ปูเล่นแล้วแบบน่ารักอบอุ่นมากๆนะครับ แม่ปูคิดว่าเพราะอะไรการแสดงของเราในเรื่องนี้ทำไมคนถึงรู้สึกว่ารักบทอาม่าคนนี้จังเลยล่ะแม่ปู
คือที่จริงแล้วเนี่ย บทสำคัญค่ะบทที่เขาส่งให้เราอะนะคะ
ครับผม
คือบทเนี่ยดีมากมันเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นอาม่า
ครับ
เราเป็นอาม่าที่ต้องให้ความอบอุ่นกับหลานซึ่งเขามีปัญหา
ครับ
แล้วครอบครัวเนี่ยไม่เข้าใจกัน
อืม
อย่างพ่อกับก็คือลูกเรากับหลานไม่เข้าใจกัน
ครับ
ทีนี้เราก็มาคิดว่า ครอบครัวเนี่ยจะ ครอบครัวจะจะเขาเรียกว่าจะแข็งแรงเนี่ยมันต้องเกิดจากความเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับ ใช่เลยครับ
นะคะแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันให้ได้
ครับ
มันก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และก็จะไม่มีปัญหามันก็จะจับมือกันเดินไปข้างหน้า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใช้ใช้คือทางเดียวที่อาม่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นคือต้องทำให้หลานที่มีปัญหาเนี่ย ให้เขามีความสุข
ครับ
ทีนี้ถ้าเขามีความสุขเขาก็อาจจะลืมในเรื่องบางเรื่องได้
อืม
แล้วเราก็พยายามให้เขาเนี่ยเข้าใจให้ลูกชายเข้าใจว่า หลานเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับที่ในดอกในภาพยนตร์บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักอาติติน้อยลงเหรอ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้รักน้อยลงแต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวเข้าหากัน
ครับ
แล้วครอบครัวครอบครัวคือสถาบันที่หลายๆสถาบันรวมกันแล้วมันเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง
จริงเลยครับแม่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องนี้ให้ความสำคัญตรงนี้มากอยากจะฝากไว้แต่ว่าผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทเก่งมากคือให้โดยที่ไม่น่าเบื่อน่ารำคาญยอมแล้วทุกคนยอมรับไง
ครับ ครับ อืมกำลังดี ครับ
ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขในครอบครัวที่มีปัญหาประมาณนี้
นี่ขนาดแม่พูดตรงนี้ผมยังรู้สึกถึงความอบอุ่นได้เลยนะแม่เนาะ
อบอุ่นมันต้องให้อบอุ่นแล้วแล้ว เก่งมากค่ะผู้กำกับเก่งมากแล้วก็คนเขียนบท
อ่ะงั้นปรบมือหน่อยครับ
นะคะ
ปรบมือกับทีมงานของเราหน่อย ตรงนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงนะแม่นะ
ค่ะแล้ว
ก็คือทีมงานทุกคนด้วย
แล้วโดยเฉพาะโปรดิวเซอร์ถ้าไม่มีโปรดิวเซอร์ก็จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้นะคะนะคะ
อ่าก็มีทั้งพี่โตแล้วก็พี่ตั้มด้วยตรงนี้
ค่ะ เก่งมากๆทุกคนเลยผู้บริหารก็เก่งเพราะว่าตัด
ครับผมเอางี้ดีกว่า อ้าวไปผู้บริหารแล้วแม่
คือตัดสินใจให้สร้างอนุมัติไงถ้าไม่อนุมัติก็ไม่เกิดขึ้นไง
ครับผม ใช่แม่ อันนี้ก็ถูกแม่
ใช่ไหม
เงินไม่มางานไม่เกิดนะแม่
ไม่มาแล้วจะไปได้ยังไงเพราะฉะนั้น
เออ
ทุกคนมีความสำคัญหมด
สปอนเซอร์ด้วยไหมครับ
เออ
อ๋อรอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์เป็นหน้าที่ผมเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ครั้งหน้ามาเขาไม่จ้างผมแล้วแม่ขึ้นเองไม่เอานะ
ขอโทษ
สปอนเซอร์
แม่นะ
ครับ
โอเคโอเค งั้นเอางี้ดีกว่าแม่ แม่อยากจะแชร์เรื่องอะไร อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูนิดนึง แม่ปุ๊เชิญเลยครับ
คือว่าเรื่องเรื่องนี้นะคะ
ได้ยินอยู่ครับแม่
ได้ยินนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินครับแม่ครับ
เสียงหนูมีพลังอ่ะ
อุ้ยเหรอฮะแม่
คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าอาม่าอากงอะไรต้องดูแล้วต้องมาดูด้วยกัน
ครับ
มาดูด้วยกันแล้วมันจะมันจะแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวได้อันนี้แม่ไม่ได้พูดเวอร์นะ เพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีลูกอันนี้ไม่มีลูกนะคะมีแต่หลานแต่ว่าความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
คือเราห่างกับหลานมาก
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะพาหลานมาดู
อืม ดี
มันจะได้แก้ไขปัญหาได้ว่าเขา คือคนที่เป็นเป็น เป็นอาม่าหรือเป็นป้าเป็นอาเป็นน้าเป็นอะไรเงี้ยมันก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน
ครับ จริงแม่
ถ้าเขามาดูแล้วเรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างละเอียดและไม่ยัดเยียด
ครับ
ดูแล้วมันจะค่อยๆซึมเข้าไปค่ะแล้วเป็นความรักของของคนสองคนที่มันไม่ใช่เกิดจากเขาเรียกเกิดจากกิเลสป่ะ
อ่า
มันเกิดจากความความเข้าใจกัน
มันไม่ใช่กิเลสตัณหานะแม่นะ
ใช่มัน
อ่า ผมพูดอย่างนี้มันดูเป็นหนังเออมันคนละเออแต่เข้าใจแม่
ไม่รู้คือมันเกิดจากความเข้าใจกันไง แล้วมันจะซาบซึ้งมากกว่าเรื่องกิเลสพวกนั้นมันเป็นความผูกพันกันแล้วจากที่เขาไม่ไม่ชอบกันอย่างเงี้ยแล้วเกิดความรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขาแล้วสองคนซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
มาดูเองดีกว่าค่ะหลายคนที่ดูสิบรอบแล้วคงจะเข้าใจแต่เราก็คิดว่าสิบรอบก็ยังน้ำตาซึม
เนอะ อ่ะมาซึมกันต่อรอบที่สิบเอ็ด
เออ
สิบสองไปเลยนะแม่เนาะ
ใช่ซึมกันไปต่อเลยค่ะสงกรานต์เลยค่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้แม่ปุ๊กมาเนี่ยก็พาเพื่อนมาด้วยวันนี้เพื่อนแม่ปุ๊กมานะครับแม่โยน้องขวัญแล้วก็แม่อีทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ แม่โยทัศวรรณนะคะ
นี่ใช่ครับแม่
แม่อีทดวงใจแล้วก็มีหลานสาวมาน้องขวัญ
ใช่ ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
วันนี้ก็ตัวเต็งนะคะ
ตัวเต็งอ่ะ
ถ้าดี จี เอส จะสร้างก็พิจารณาด้วยนะคะเพราะฝีมือแบบนี้
โอ้โหยังน่ารัก
ฝีมือแบบนี้จริงๆค่ะโย
ยังน่ารักเหมือนเดิมทั้งสามท่าน
เป็นโอกาสดีนะใช่ค่ะ
แก๊งนี้ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะแม่นะโอเคเดี๋ยวว่างๆต้องไปดูรอบต่อไปกันแล้วนะครับทีนี้ขอกลับมาที่นักแสดงของเรานะครับตอนนี้มาต่อที่กระทิงบ้างหลายคนบอกว่าเฮ้ยกระทิงเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ของเรื่องนี้เลยนะครับก็คือก่อนคนดูหนังหลายๆคนจะไม่ทราบว่ากระทิงเล่นเรื่องนี้แล้วพอหลายๆคนไปดูมาแล้ว
ครับ
feedback ถึงเรายังไงบ้างกระทิง
ครับผมก็ feedback มาถึงก็มีคน ดี เอ็ม มาว่าบ้างว่านิสัยไม่ดีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยครับแบบว่าเหมือนประมาณดื้อๆอะไรเงี้ยครับประมาณแต่ตอนแรกผมก็ตอน
จริงป่ะมีเนี่ย คือ เหมือนเขาอินจัดเลยเนาะ
ใช่ครับตอนแรกผมก็งงว่าผมมาลืมว่า on เมื่อไหร่ครับก็มีคนทักผมมาพี่ดินนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
อ่า ครับ เออ ไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรด้วย
ใช่ครับแล้วตอนแรกผมก็งงว่าเขาทักผิดว่าอ๋อแต่ผมลืมไปว่าอ๋อผมเรื่องนี้ผมชื่อดิน
เออ
<laughs> ครับผม
โอ้เล่นไม่ทิ้งไม่นานแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคือจริงๆถ้าคุณเป็นคนเก็บซองได้เรื่องนี้จบเลยนะเรื่องจะมาที่คุณแทน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่
สงสัยไหมทำไมเราไม่เป็นคนเก็บซองวะ
ผมก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมผมไม่ได้ซองนะครับก็
แต่ไม่เป็นไรต่อให้ไม่ได้ซองแต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นด้วย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับอยากให้ฝากฝังหน่อยคนที่ไปดูเรื่องนี้จะได้เจอกับกระทิงด้วยเชิญชวนหน่อยกระทิง
ครับ ครับผมผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆของผมมากๆเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานเก่งมากๆครับผม
ครับ ครับ ครับ
ดีใจมากๆครับอย่าลืมไปดูกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่กระทิงครับต่อไปมาต่ออีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องบอลชอนนั่นเองหลายๆคนที่อยู่ด้านบนบอกว่าอ้าวพี่โดมจารุวัฒน์ไปด้วยเหรอไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะฮะน้องบอลชอนนะครับเออใช่ไหมต้องมีคนทัก
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ครับผม
อ่าไม่ใช่นะ
คือคือตอนนี้ผมได้รับ feedback สองทางนะครับ
ยังไงบ้างบอลชอน
คือเป็นทาง ไอ จี ผมกับทาง ไอ จี พี่โดมนะครับ
<laughs> ก็คือไม่ใช่แค่เรารับอย่างเดียวตอนนี้พี่โดมก็บอกเล่นดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่างๆพี่โดมก็จะแคปมาบอกอ่ะมึงดูดิมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
บอลชอนเกไทยครับ
ซึ่งตรงนี้ไปกระจายข่าวกันด้วยว่าโดมไม่ได้เล่นเรื่องนี้ ที่เห็นคือบอลชอนนะ
ใช่ครับใช่
กระแสมาถึงเราแบบนี้แปลว่าคนดูต้องชอบไง
บอลชอบครับชอบเขา
ชอนเขามาพูดยังไงกับบอลชอนบ้าง
เขาบอกว่าพลังเอลซ่า
เหรอ
ใช่ครับเขาเรียกเราว่าพลังเอลซ่าครับ
อะไรนะบางคนบอกยังไม่ได้ดูเลยอ่ะมันมันคิดไม่ออกพลังเอลซ่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้คือเฉลยได้เลยไหมครับหรือว่าเอาว่าไม่ได้
ต้องไปดูไปดูไปดู
ต้องไปดู
เออไปดู
ต้องไปดูวันนี้ยังยังยังว่างไหมครับ
วันนี้ไม่แน่ใจเราไปเช็คก่อนได้ อาจจะมีที่ที่ไม่ได้ติดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า อะไร อ่า
เขาบอกพลังพลังเอลซ่านี่เอลซ่าจริงใช่ไหม
คุณมีอะไรเปล่า
เอาซ่ามากครับ
ครับ จะโชว์นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
เอาซุปซื้อ
อุ้ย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 
เอลซ่าไง
อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยถ้าได้ขนาดนี้กระทิงได้ไหมพลังเอลซ่าทำได้ไหม
เอาได้ได้ได้ ได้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 
ไอ้
ไม่ได้ในในบทผมก็
นะ
มา
ไม่มี
ไอ้มันมันไอ้แม่ปุ๊แม่ปุ๊แม่ปุ๊ทำไปพร้อมกันนะแม่ปุ๊อ่ะหนึ่งสองเอลซ่าเอลซ่าอุ้ย
ทำแม่โป๊ดีกว่า อ่า
แม่ปุ๊จอยดีมากเลยนะแม่แม่โยกอะไรดีหมดเลยอ่ะ
จริงๆพี่โต้งกับพี่หมูก็
เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ
ไอ้บ้าชักแหมนะครับจะตัดอนาคตตัวเองซะแล้วนะครับผมเอาเอาไปว่ากระแสนี้คนมาพูดถึงเยอะ
ครับผม ครับผม
นะครับอยากจะบอกอะไรกับคนที่มาดูเรื่องนี้บ้าง
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาดูแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็ ไปดูกันด้วยนะครับผมไปดูผมก็ได้ครับผมจะเฉิดฉายวันนี้แล้วครับทุกโรง
ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้บอลชอนครับขอบคุณด้วยครับทีนี้จะปิดท้ายที่พีพีกับบิวกิ้นฝากหน่อยละกันเพราะตอนนี้เนี่ยหนังยังอยู่ในโรงแล้วก็เชื่อว่าถ้าเราช่วยกันดูเยอะๆหนังก็จะไปต่อได้อีกนานๆอาจจะเลยสงกรานต์ไปเลยก็ได้ ฝากหน่อยครับ อ่า ครับผมถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยไหมถ้าเป็นแบบนี้บ่อยไหม
อะไรนะฮะ เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ครับผม เอาพี่บิวกิ้นฝากหน่อย
ครับก็ ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับที่ที่ให้การ สนับสนุนซองแดงแต่งผีมาตั้งแต่เข้าโรงภาพยนตร์วันแรกนะครับจนถึงวันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ร้อยล้านก็ขอเป็นตัวแทน ทีมขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เรายังอยู่นะเรายังอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็หวังว่า ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะชวนทุกคนอีกครั้งนึงนะครับให้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่ออรรถรสเพื่ออะไรต่างๆแล้วมันอย่างที่พี่โบบอกเลยผมว่ามันเป็นการใช้เวลาร่วมกันระหว่างเพื่อนระหว่าง คนรักระหว่างครอบครัวที่ผมว่ามันบรรยากาศของการมาดูด้วยกันในโรงมันเป็นบรรยากาศที่มันอาจจะหาประสบการณ์ที่มาทดแทนได้ยากนะผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ อย่าลืมมาดูกันนะครับใครที่ดูแล้วก็ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาดูกันได้อีกนะครับส่วนที่ใครชวนแล้วก็ลองชวนคนอื่น
ครับ
มาได้อีกนะฮะ
มาเรื่อยๆพอแล้วมั้งเป็นว่าครับผมพี่ว่ายังไงก็ขอให้ชวนมาแหละ
ครับ หรือถ้าใคร อ๋อ ครับผม ขอให้มากันดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับผม
เออนะครับจะเป็นสิบรอบเหมือนน้องๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพี่ๆครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยยังอยู่ในภาพยนตร์เออยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจมากนะครับผมทีมงานทุกคนตรงนี้ตั้งใจมากบิวกิ้นก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับสงกรานต์นี้ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็สามารถไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทุกท่านเลยนะครับกระทิงบอลชอนพีพีเบกกี้และก็แม่ปุ๊กครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีนถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวช็อตแรกจะขอเรียนเชิญนะครับผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรานะครับขอเชิญพี่หมูชยนพครับแล้วก็พี่โต้งบรรจงอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนะครับเชิญเลยครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ดูหนังกันนานแล้วที่ผ่าน